วันนี้มีความในใจอยากจะบอกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำเกษตรนะครับ ก็ แนะนำว่าอย่าเพิ่งออกมา โดยเต็มตัว แต่ถ้าใจรักจริงๆออกมาเลยครับ อย่างผมยอมเกษียณตัวเองตั้งแต่อายุ40 กว่าๆคือไม่ไปรับจ้าง เขาแล้วก็ไม่ทำงานประจำครับ ถ้าเรามัวรอ เกษียณ60 กว่าแรงเราไม่มี ตอนนี้ถ้าทุนเราไม่มีนะครับ ผมก็ว่า เราใช้กำลังตัวเองเป็นหลักนะครับ40 กว่านี้เรายังขุดดิน แบกหามได้แบบสบายๆ ก็ อย่าหวังรวยนะครับทำเกษตรถ้าหวังรวยแล้ว อยู่ยากครับ คือมันไม่ได้อย่างที่ใจคิดแล้วครับ ก็ทำไป ปลูกผักขายไปอะไรไป คิดว่าพออยู่ได้แล้วทำไปครับ ถ้าเพื่อนๆมีที่นะครับ ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น เงาะต้นนี้นะครับ ใช้เวลากี่ปีแล้วครับ กว่าจะได้เก็บผลผลิตอันนี้ ผมต้องยอมเกษียณก่อน อันนี้ก็ปีนี้ก็เริ่มได้ออกนะฮะ3 ปีก็ได้ผลผลิตแล้ว เงาะต้นนี้ ผมปลูกไม่เยอะนะครับ ปลูกอย่างละ4 ต้น 5 ต้นประมาณนี้ครับมะม่วงเงาะ แล้วเราก็ต้องเตรียมเพื่อใจด้วยนะครับว่า สิ่งที่จะได้มานะ มันได้บริบูรณ์สมกับที่เราต้องการไหมอย่างก็อินทผลัมผมก็ปลูกอยู่แค่4 ต้น อันนี้ก็วัดดวงนะครับ ทุกอย่างวัดดวงหมด เพราะเราใช้ทุนกำลังตัวเอง ใช้กำลังตัวเองที่เรามี แต่ถ้า เรารอจนถึงว่าเราเกษียณ มันก็อย่างว่าได้เงินก้อน แต่การที่ได้เงินก้อนมาแล้วเราไปจ้างเขาก็โอเคนะครับ เบาแรงเราแต่ ทุกอย่างที่ได้มามันไม่ได้ อย่างใจเราต้องการปรารถนา ผมจะบอกว่าให้เลยนะครับอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ที่ว่าจนผมฟังจากอาจารย์หลายๆอาจารย์มา หรือคนที่ทำมารุ่นพ่อรุ่นแม่ อาชีพเกษตรกรรมนะเป็นอาชีพที่ถูกสาป รวยไม่ได้ แต่ พึ่งพาได้อยู่พอมีพอกินได้ตลอด ยันชั่วลูกชั่วหลานแต่รวยไม่ได้ครับ ถ้าทำเกษตรแล้วหวังรวย ตามกระแสแย่ทุกคนเลยนะครับ ที่เห็นมา เพราะ ทุกอย่าง ผลิตภัณฑ์ของการเกษตรเนี่ย ขึ้นได้ คือจะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยปุ๋ยเคมีขึ้นได้แต่ ผักผลไม้เราขึ้นไม่ได้ เราตายพ่อค้าคนกลาง ถ้าอยากรวยจริงๆ ให้คุณขายเครื่องมือการเกษตร อันนั้นรวยจริงๆครับ ก็ฝากไว้นะครับ ข้อคิดจากไร่ชายน้อย